อ่ะ
แหมคือที่มีข้างๆความที่แบบฉันอยู่ข้างนี้เหรอจะยังไงต่อกับฉันไหมเนี่ย
อ่ะโอเค
อ่าเมลพร้อมนะคะ
พร้อมแล้วนะคะ เพลงเลยค่ะ
ได้นะคะ ทีเนี้ยแหละ
โอ้โอ
ทีเนี้ยแหละ
โอ้โอ
ถือไว้ถือไว้
โอ้โอ
เมลเรามีจริงไหม
ถือไว้ถือไว้
เหมือนมีลางเหมือนมีลาง
ถือไว้
กติกาในรอบนี้
ถือเมลค้างไว้จ้า
คนที่ยืนด้านขวาของคนถือเมลตกรอบครับ
เออ
นี่ไงทำโพยเยอะไง
แม่
เออ
น้องคิดว่าจะ
เอาละค่ะ
เนาะ
เป็นดวงนะเป็นดวงล้วน
อ่านะคะ
โอเค
พร้อมแล้วนะ
เพลงพร้อมนะ ส่งไหนก็ได้ค่ะซ้ายขวาได้หมดเลย
ๆอะไรเนี่ย
เพลงพร้อมนะคะ
เอามีด้วย
พร้อมแล้วเพลงมาค่ะ
มาเลยค่ะ
คนกลางคนตรงกลางนะ
ค้าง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 
คงไว้ คง freeze freeze ค่ะ freeze ไว้ค่ะ
ค้างค้าง
freeze ไว้ค่ะ
พี่รบกวนกลับกลับเร็วไม่เดินกลับเร็วนะ
หน้าถ้าถ้ายืนแล้วหน้าไม่ได้นะคะเมื่อกี้หน้าอยู่หน้าไหนคะ freeze ไว้ค่ะ
ทุกอย่างมีทีเผลอหมดพี่คะ
ขอขอ
โอเคหยุดไว้
ขอหน้าหน้า moment เมื่อกี้ที่รับ
หนึ่งสองสาม
ที่รับ ยิ้มยิ้มเมื่อกี้ที่รับยิ้มอยู่ใช่ไหมคะ
โหดมากเลยนะ คนถือเมล
จ้า
ถ้ายิ้มหรือหัวเราะตกรอบ ไม่ได้ยิ้ม
เมื่อกี้สามห้าเจ็ดเก้า
แต่เมื่อกี้เฮ้ยอย่างนี้นะ
สามห้าเจ็ดเก้าที่จับภาพกันมาเป็นยังไงกันบ้าง
สามห้าเจ็ดเก้าหัวอะไรคะ
นี่ใครตั้งกติกาครับเนี่ยกะจะไม่ให้มีความสุขในการเล่นเกมนี้เลยเหรอ
เอา
ยิ้มไหมคะ
หรือยังไง
อันไหนใครใครว่ายิ้มยกมือ
อ่ะใครว่ายิ้ม ใครว่ายิ้ม ไม่ยิ้มนะ
โอเคไม่ยิ้มไม่เป็นไร
โอเคอ่ะยืนอยู่ยืนอยู่
ไม่กล้าทำลายเพื่อนเลยทีเดียว
ถือว่ายังอยู่ปรบมือ
อ่า
อ่า
สลับที่ไหมพี่
ทำหน้าบึ้งไว้นะครับบึ้งไว้
สลับที่กันไหม พี่โอเค พี่สู้ตายพี่อยู่ตรงกลาง
ขออนุญาตนะคะนี่ขอเปลี่ยนนิดนึง จากที่ส่งรอบตัวใช่ไหมเปลี่ยนเป็นหมุนหนึ่งรอบแล้วค่อยส่ง
รถพยาบาลมาเหรอคะ
เออ มันจะได้มันขึ้น เดี๋ยวเรามียาดมพิเศษให้นะ
คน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 อยู่ตรงกลางอะนะ
เออ นะ หมุนหน่อยนะ หมุนแล้วค่อยส่งต่อนะ ช้าๆได้ไม่ว่ากันนะคะ พร้อมไหมคะ เพลงมาค่ะ
หมุนรอบตัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีการใช้กลยุทธ์
เออ
โยน
อยู่ที่เราอยู่ที่เรานั่นแหละ อยู่ที่เรา
อ่ะถือไว้ถือไว้
ถือไว้เลยนะ
ถือไว้ถือไว้
moment สุดท้าย ส่งต่อ
ส่งเมลได้เร็วมาก
อืม
กติกาของเราคือ
วิชานินจา คนด้านซ้ายของคนถือเมลตกรอบครับ
ว้าว
นี่กติกานี่เหมือน
มาแล้ว
คือถ้าเขาไม่ออกก็พยายามกำจัดให้ออกให้ได้ในรอบต่อไปนะครับ
กำจัดจุดอ่อนนะเอาละค่ะ
คนสุดท้าย
ใบสุดท้ายค่ะ
อ้าวมันไม่ต้องมีกติกาแล้วมั้งเนี่ย
ต้องมีนิดนึงนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่า
เอ้
โอเค
ย
เมลพร้อม คนพร้อม เพลงค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวก่อนครับ น้องครับ อันนี้มันไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นไปทิ้งมันมันก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
มันมันไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้เราได้ มึนไหมมึนไหม
ถามจริง
รอบนี้ไม่มีวิชานินจาแล้วเหรอ อ่ะ คนถือเมล ชนะเลิศครับ
ๆแล้วขออนุญาตนะคะทั้ง
ทุ่มเทแทบตาย
ทั้งห้าคนเมื่อสักครู่นี้เรียนเชิญค่ะ
ทิ้งนี่ไปกี่ทีแล้ว
ทั้งห้าคนเมื่อกี้เรียนเชิญเวที
อ่ะขอขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดีไหมครับ
ค่ะขอผู้ร่วมแข่งขันทั้ง 5 ท่านด้วยค่ะ ด้านบนเลยนะคะ
รู้สึกไงครับชนะเกมนี้
เชิญค่ะ มึน รู้สึกยังไงคะมึนค่ะ
มึน มีความสุขไหมครับ มากไหม
มี แต่แต่มึน
ทำไมน้ำเสียงมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะเชิญเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตมอบให้เป็นสำหรับรองชนะเลิศก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเล่นเกมนะครับ
รับของที่ระลึกจากนัดก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมรองชนะเลิศเขาได้ของเยอะจังอะ
เออชนะเลิศจะได้เป็นซีดีที่ถืออยู่ เป็นเมล
ซีดีแผ่นนี้ ไม่มีขายที่ไหนทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ และชนะเลิศนะคะ ได้เป็นกรอบรูปนะคะพร้อมลายเซ็น
อ๋อ เป็นกรอบ เออ แต่รูปนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเห็นรูปนี้แล้วคิดว่ามันไม่ใช่นัทพอนัทเห็นรูปนัทก็ตกใจว่านี่คือใครเหมือนกัน ตอนที่เห็นรูปเอ๊ะทำไมหน้าเราเปลี่ยนไปขนาดนี้
รบกวนอีกหกคนขยับมา
ค่ะใกล้เลยค่ะ ถ่ายภาพรวมเลยค่ะ ชิดกันเลยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ยิ้มสวยๆนะคะหนึ่งสองสาม
เย้
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณทุกคนมาก
ค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ